อ่ะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมเจอคนใช้โปรอีกแล้วครับ เจอมาสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยครับ Veera มันปล่อยหัวใจใส่ผมที่เล่นคิวเลน ตอนผมกำลังกดหายตัวอยู่อะครับ มันทำได้ด้วยเหรอครับ อันนี้งงมากเลยนะครับ จริงๆเกมนี้แม่งแปลกทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่ยอนนี่ก็รู้ดีมาก skill 2ยิงมาโดนผมตลอด ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน อ้อยก็โหนแบบเหมือนรู้ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหนอะไรเงี้ย แต่เราจะไม่ขอพูดถึงนะครับ เราจะไม่ขอพูดถึง เราจะพูดถึงแค่ Veera ตัวเดียว เพราะว่าหลักฐานมันคาหนังคาเข่านะครับ มันปล่อยหัวใจผมใส่ผมได้ยังไงอะรอดูไปตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยเห็นไหมแม่งเดินมาแล้วแห่กันมาเป็นขบวนเลยนะครับ แห่กันมาเป็นขบวนครับ นะ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้แล้วผมก็หนีมาครับ ยังครับ ยังนะครับ ตรงนี้ยังครับ ยังครับ ใช่ตรงนี้ปะวะ เออ ตรงนี้แหละเดี๋ยวดูนะ ดูนะ เดี๋ยวดูนะ ดูนะครับ slow เลยนะครับ slow ให้ดูดูให้ดีนะครับ จับตาดูให้ดี นี่นะครับ ดูนะ ปึ๊บ แต่แล้วผมหายตัวครับ ดูนะ หายตัวอยู่นะครับ ปับ Veera มาหัวใจใส่ผม นี่ครับ นี่ครับทุกคน มันทำได้ไงครับ ไม่ได้โดนขัดอะไร โดนแบบซีซีโดนอ้อยขัดอะไรแบบหมดไปแล้วนะครับ ทุกอย่างหมดแล้ว แต่ Veera มาปล่อยหัวใจใส่ผมได้ยังไง อันนี้ผมว่าโปรของจริงเลยนะครับ เดี๋ยว GM ต้องจัดการเลยนะครับ อันนี้ปล่อยไม่ได้เลยนะครับ อันนี้โปรจริงฮะ คราวก่อนก็เจอโปรลิเลน่าไปทีนึงแล้วนะ รอบนี้แม่งมาเจอโปร Veera ครับ โอ้โห เกม ROV มันเป็นอะไรไปแล้วครับเนี่ย โปรระบาดขนาดนี้ทำไม GM ไม่จัดการครับ ฮะ คุณจะปล่อยให้พวกใช้โปรมันอยู่ลอยหน้าลอยตาในสังคมอย่างนี้ได้ยังไงครับ มันทำให้เกมหมดสนุกนะครับ คุณ GM ครับ ฝากจัดการด้วยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ จัดการด้วย Veera ตัวนี้ดูชื่อมันก่อนครับเนี่ย ไหนว่าชื่อมันเอามันตายอยู่เดี๋ยวรอดูชื่อแล้วเนี่ย ชื่อมันครับ ดูชื่อชื่อก็เกรียนแล้วนะครับ ดูชื่อมันเลยครับ ผมไม่อ่านนะครับ มันคำหยาบนะครับ ดูเอาเองเนี่ยข้างล่างนะครับ โอ้โห เจอแต่โปรครับ จริงๆ มันไม่ใช่แค่ Veera ครับคือตัวอื่นนะอย่างอ้อยนี่แม่งก็โหนโหมุมโหนแบบโคตรมหัศจรรย์นะ คือโหนมาแบบตอน ulti ผมหมดพอดีแบบบ่อยมากอะแล้วก็ไหนจะยอนอีกยอนแม่ง skill 2เช็ค โดนทั้ง map นะครับ แบบ โคตรแปลกครับ แบบแปลกมากนะครับ แล้วผมก็เดินแบบเดินไปไหนเหมือนแม่งแบบแม่งรู้หมดอะครับ ไม่ว่าผมจะไปไหนมันรู้หมดครับ ตรงนี้แม่งก็ยิงได้ครับไม่เป็นไรครับ มันอาจจะยิงมั่วๆเช็คได้นะครับ แบบ passive ยอนเนี่ยมันยิงแบบลงพื้นได้อะไรอย่างนี้ แต่ Veera ชัดเจนมากนะครับ นะ ตรงช็อตนี้ก็ย้อนไปดูอีกทีนึงนะครับช็อตตรงเนี้ยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้โปรแน่นอนครับนะ ระวังไว้ครับ ถ้าเจอไอ้ Veera ตัวนี้มันชื่อนี้มันใช้โปรนะครับ ไปแล้วครับ ฝากไว้ครับ แม่งโปร